สวัสดีค่ะพบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่นะคะ วันนี้สิพาลูกชายออกไปอยู่ข้างนอก วันนี้ช่างจะมาเสริมเหล็ก เสริมเหล็กคอก เดี๋ยวจะพาลูกชายออกไปอยู่ข้างนอกใต้ร่มไม้ จะเอา ช่างจะมาเสริมเหล็กให้รอบคอกให้วันนี้ ช่างจะมาทำงาน จะพาออกข้างนอกวันนี้จะพาออกข้างนอก ไปแล้วออกก่อนแม่แล้วออกก่อนแม่แล้ว เอาเอา เปิดประตูยังไม่เสร็จเลย ข้าวแห้งไปไป นั่นนั่น ไปเลยไปเลย อย่าแลนเด้อรถเด้อรถเด้อ วันนี้จะไปอยู่ด้านนอกก่อนรอรอช่าง ช่างจะมาเสริมเหล็ก เลยไปเลย ดูรถหน่อยซ้ายขวามีรถไหม มีรถไหม วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เป็นครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ไม่รู้จะตกไหม อย่าดื้อนะครับอย่าดื้อนะครับ จะไปไหนจะไปไหน ไปใสไปใส
เอา
เรียนไปใส
แม่ว่าไปน้ำเด้อ
อย่าไปนะครับอย่าไปนะครับ
เอา
อุ้ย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 
นิ่ง
ทำหน้าตาตื่นอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะลงเลงลงเลงลงเลง ทำไมไม่มีคอกทำไมไม่มีคอก อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ ดูดูทำดูทำหน้าตาตื่นถอยหน้าถอยหลังไม่กล้าไปอยากไปไม่กล้าไป แม่ไม่พาไปไม่กล้าหยุดหยุดหยุด <laughs> อย่าไปนั่นนั่นนั่น เออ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  อย่านะครับอย่านะครับ อย่านะอย่านะ ไปไม่ได้นะครับ พาลูกเล่นตมเด้อ อย่าพาลูกเล่นตมนะครับ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เด็กน้อยแล้วจะเล่นตมก่อนนี่ นั่น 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 ดินโลมเลยนั่น ดินโลมเลยนั่น นั่น เฮ็ดมั่วเลย เออ โลมเลยนั่น โลมเลยนั่น เล่น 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 เอา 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 ไม่เล่น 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 ยังไม่อยากเล่น หยุด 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 ไปไหน หยุด ถอย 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 จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน แม่พาถูต้นไม้ ไปไหน ไปไหนครับ ไปไหนครับ อย่า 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 อากาศร้อน เอ้า เอ้า มันฝนจะตก นั่น เตะหญ้าแม่ถิ่มเด้อนั่น หญ้าให้ตั้งงาม พาลูกถูต้นไม้ วิ่งอย่างเดียวเลย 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 เอา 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 ไม่กล้าเล่น ไม่กล้าเล่น แม่ไม่พาเล่น ไม่กล้าเล่น
อยากเล่นดิลูกอยากเล่นอยากเล่นที่แม่บ่มาใกล้เลยอยากเล่นตรง
ไม่กล้าลง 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 ผมเคยลงอ่าง ดู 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 แม่จะพาลูกหอบ แม่หอบ จะหอบไปทางไหน หอบไปใส่แดด หอบย่าไปอยู่แดดแล้วห่มไปอยู่ ไปใส่นั่นเลย จะไปไหน จะไปไหน นิ่ง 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 ช่างจะมา ทำคอกเสริมเหล็กให้ใหม่ ต้องรออยู่ที่ร่มก่อน รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ วิ่ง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  นั่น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  เดี๋ยววิ่งตะเลิดเดี๋ยววิ่งตะเลิดเดี๋ยววิ่งตะเลิดอย่าไปหานะหนุนงาขาวๆยืนอยู่นี่ เดี๋ยวเรียนส้นง่าเขาบ่ได้ได้ อย่าไปนะอย่าไปนะ อย่าวิ่งชนงาลุงนะ ไม่อยู่ที่เลยแม่แม่วิ่งอย่างเดียวเลย ไม่นิ่งเลย เอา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  วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่เอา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  เอาเอา เอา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 ไปนู่นไปนู่นแม่อยู่นู่น แม่อยู่นู่น เรียนจะเรียนหลงแม่จะเรียนหลงแม่ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวหลงทางแม่เลย แม่ก็ห่วงลูกเอาเอาเอา เมื่อไหร่ช่างจะมา แม่กินน้ำก่อน น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลน้ำไหลนิดนิด เอาสิเลียนมืดมือเลยบ่บ่นี้เหรอ ปันไดสร้างสิมา วิ่งทั้งวันเลยบ่นี้ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเมื่อยเมื่อย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอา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  เป็นหอบแท้เป็นหอบแท้แล่นมืดมือมันนี่ วิ่งทั้งวันวันนี้เอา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  เอา เอา ถอยมาพี่มาพี่นั่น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  นั่น นั่น โอ้มันจะแล่นตกหลุมขาเข็ดได้ ขาจีเข็ดได้ขาจีเข็ดอย่าอย่าแล่น อะไร จะวิ่งทั้งวันแบบนี้บอกฮะ แม่อยู่ทางไผแม่อยู่ทางพี่นั่นนั่นนั่น จะไปทางไหนจะไปทางไหน อืออือ พูดแม่อยู่พูดแม่อยู่พูดแม่อยู่พูด เหนื่อยแทนเหนื่อยแทนวิ่งแล้ววิ่งหลายรอบแล้วเหนื่อยแทน คุณแม่จะพาไปไหน คุณแม่จะพาไปไหนอีก พักก่อนพักก่อน หยุดแล้วแม่แม่สงสัยจะเหนื่อย พักยกก่อน พักยกก่อนพักยกก่อน ช่างยังไม่มาเลยช่างบอกว่าจะมาแต่เช้าให้เอาช้างออกมามัด แต่ยังไม่มาเลย โอ๊ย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  โอ๊ย สงสัยจะวิ่งแบบนี้แหละทั้งวันแม่แม่เอ้ยกว่าช่างจะทำเสร็จ มาอีกแล้ว อีกแล้ว เอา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  เอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้ เอาสงสัยสงสัยยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ ผมอยากเล่นอยู่ผมสงสงสัย มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรผมยังสงสัยอยู่ครับ ผมยังอยากเล่นอยู่ครับ อีกแล้วสงสัยอยู่ยังอยากเล่นอยู่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บ่เมื่อยติ
โอ้ย เดี๋ยวขาเคส ระวังนะ ตกหลุมตกหลุม ตกหลุม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะเออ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  ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ช่อง แม่น้อยหนาแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ